เชอรี่จัง
สวัสดีครับผม สวัสดีแม่ๆ ทุกท่านครับ เช้านี้ครับ ต้นกล้วย เมนูเช้านี้ เจ เมนูเช้านี้ของเจก็ ต้นกล้วย หญ้าเนเปียนะครับผม เหลือ โอ้ เหลือหลายรถอยู่ วันนี้ นี่ใช่หมดนะครับผม มันให้นะครับ นู่น ขาวๆ นู่น น้ำว้า ขาวๆ ไปเลย ไป ทีมงาน ช่วยกันนะครับผม ตัดหญ้ายังไม่ได้นั่นเลย น้ำมันหมด ใส่น้ำมันมานิดเดียว ไม่ได้เอาน้ำมันมาด้วย ได้แต่หญ้าพอ แต่ตอยังไม่ได้แต่งตอเลยนะครับ สามแถว ยังเหลืออยู่สามแถว ถึงอาทิตย์ไหมเนาะ ได้อยู่อาทิตย์นึงเนาะ หมดสามแถวนี้ก็มาแปลงนี้อีก ต่อขยับมาทางนี้ สลับกันไปนะครับ อาหารเช้า อาหารเช้า ค่ำก็จะไปเกี่ยวหญ้า กินนี่ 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 <laughs> ค่ำนี้ไปเกี่ยวหญ้าอีก กลับ ได้แล้วปะ กลับบ้าน ลงในเปียก่อนนะครับผม เอาไว้ในร่ม วันนั้นเอาไว้ตัวนี้ฝนตก เฉอะแฉะใส่ ตั้งดีๆ ต้นกล้วยขยับมานี่เปียกอีกแฮะ ต้นกล้วยนะ ทำไงเนาะ เอาอะไรรอง เดี๋ยวหาไม้มาลองเลยเนาะ โอ้ ห้าหอบบักเอฟตัว อยู่ได้ 2 วัน โอเคครับ มา ลง ลง ลงเรียบร้อย <laughs> ต้นกล้วย ต้นกล้วยลงแล้ว เฉอะแฉะมากเลย ถอยยังไงเนาะ ลื่นจน ตัดใบออกก็ไม่เยอะเลย
โอ้ ครับ
นั่น หลุด หลุดหรือขาด ขาดเลยตัว หลุดบ่ มันลื่นแฉะ ดินนี่จะถอยได้ไหมนี่ อ่ะ เอาใบออกเลยนิดเดียวเนาะ ฮะ กินใบกินต้นกินนั่น อ่ะ เดี๋ยวไปเคลียร์ตรงนั้นก่อน ไก่เคลียร์หมดแล้ว เตรียมอาหารเช้าไว้ เตรียมอาหารเช้าไว้ให้ ว่าจะออกไปทำงานอีกเด้อ เข้าสวนเข้าไร่อีกแล้ว เอาไร่เอารุ่นมันไปวันละนิดวันละหน่อย เตรียมอาหารเช้าไว้ให้ กินน้ำเรียบร้อยแล้ว เที่ยงจะเข้ามา โอ้ย ร้อนมากเลย ตกอีก ตกอีก บ่ายวันนี้ตกอีก ร้อนร้อนอย่างนี้ จะได้กี่ร่องกี่แถวเนาะ เอารุ่นมัน ไม่มีลมเลย นิ่ง ทุกอย่างนิ่งสงบ ไป ไปกันครับ เราจะออกไปสวน ไปไร่มันสำปะหลัง แช่แตงไว้แล้ว ไปกัน ซาเล้ง ซาเล้ง สามล้อ สามล้อ Let's go ไป มาถึงแล้วก็ลุยเลยครับ <laughs> มาทางนี้ก็หญ้า ไปทางนู้นก็หญ้านะครับผม นี่เอารุ่นมันดูสิครับ เขียวตึบ เขียวตึบ ทางนี้ได้หญ้า ทางนู้นปลูกหญ้า เอายังไงดี หญ้าจ๋า ก็รู้สึกว่าครึ้มอยู่เด้อวันนี้นะ พอได้ พอได้ ฟ้าร้องมาอีกแล้ว แล้วหญ้า <laughs> แล้วหญ้ายังไงนี่ หญ้านี่ มันจะพอตุยให้ไหมเนี่ย เขียวตามหลังอีก ดู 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 อย่างนี้ก็เพราะว่าเป็นบางจุด บางจุด บางจุดก็หนาตึบ บางจุดก็พอผ่อน ยาวไป ยาวไปนะครับ ยังดีที่ไม่ร้อน ถ้าร้อนก็ไม่ได้สักเท่าไหร่หรอก ช่วงนี้ มีแต่งาน บ่ายๆก็จะออกไป สวนหญ้านะครับผม เกี่ยวหญ้ามาให้ ประธาน อาหารมื้อเย็นประธาน เดี๋ยวเที่ยงก็เข้าบ้าน พักเอาอาหารมื้อเที่ยงให้นางแล้วก็พัก ไปเรื่อยๆไปเรื่อยครับผม โอเคครับ <coughs> ไปครับผมไปต่อไปต่อ <coughs> ฟ้าก็ร้องล้อมรอบนะครับ ไม่ตกหรอกครับผม ผ่านไปทีเถอะอย่าเพิ่งมาเลยตอนนี้ ขอร้องขอร้อง ใกล้เที่ยงแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ ไปให้ อาหาร เจ๊ ท่านประธานลี่ คอยอยู่ อากาศไม่ร้อนวันนี้อากาศไม่ร้อน ครึ้มโดยรอบนะครับครึ้มทั้ง โดยรอบเลยนะครับไม่เห็นแสงแดดวันนี้ แดดไม่ออกแต่ตอนเช้าโอ้โห เหมือนจะออก ตอนนี้ ฟ้าครึ้มฟ้าร้องไปทั่ว แล้วก็หยุดแล้วไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ได้ยากกันสองคน โอเคครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วจัดอาหารเที่ยงไว้แล้ว จัดอาหารเที่ยงไว้แล้ว ชุดใหญ่ชุดใหญ่ ต้นกล้วยต้นกล้วย เนเปีย โอ้ เนเปียเนเปียต้นกล้วยต้นกล้วย เดี๋ยวจะออกไปเห็นเขาตัดต้นไทรเกาหลีอยู่ เดี๋ยวจะออกมาให้ ออกไปเอามาให้นะลิแป๊บหนึ่ง สัก เดี๋ยวเอามาเพิ่มเติม จะได้ไป สวนยางไหมนะวันนี้ ดูก่อน ไงฝนจะมา ฝนลองของแล้วฝน กันศาสตร์กันศาสตร์ <laughs> สำนักงานกันศาสตร์ นี่นั่งเลยนั่งเลยท่านประธาน นั่งชมธรรมทาน ท่านประธาน กำลังจะกินอยู่ ไป เดี๋ยวออกเอา ต้นไทรเกาหลีแป๊บแป๊บแป๊บ เดี๋ยวมาเสริมให้เสริมทับให้ลี่ มาจากไร่มัน เที่ยงนะครับผมมาต่อเลย โอ้ ไทรเกาหลีไทรเกาหลี เยอะอยู่นะครับผม ด้านในก็มี เยอะอยู่ตุนไว้ตุนไว้ เดี๋ยวเราจะได้ไปทำงานนอกบ้าง เยอะอยู่นะครับโอ้ ไทรเกาหลี เปลี่ยนอาหารเปลี่ยนอาหาร ได้เปลี่ยนอาหารบ้างแล้วไป ชิมก่อนชิมก่อนเดี๋ยวมาเคลียร์ให้หมดเลย แล้วมาแล้วเปลี่ยนเมนู เอาเปลี่ยนเมนูบ้างเด้อ ไทรเกาหลีไทรเกาหลี เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน สลับสับเปลี่ยนเมนูบ้าง อ่ะจัดไปจัดไป จัดไปจัดไป เหลือเยอะเหลือเยอะ เดี๋ยวพาผู้ช่วยไปเอา เพิ่มเติมไว้ตุนไว้ก่อน ตุนไว้ตุนไว้ เอ้า โอเค สนใจใบกล้วย ป่าลองรอบทิศทาง ต้นกล้วยต้นกล้วย จัดไปจัดไปครบทุกหมู่แล้วโอเคครับกินพักข้าวเที่ยงกินเที่ยงก่อน ค่อยไปทางอื่นต่อครับผม มาครับตุนไว้ตุนสินค้าไว้ ตุนไว้ตุนไว้ เอามาตุนไว้ตุนไว้ โอ้ย แวบแล้วบอก ชุดก่อนแวบแล้ว อ่ะลงไว้เดี๋ยวจะไป แปลงหญ้าอีกนะครับผม เติมหญ้าเติมหญ้า กินนี่กินนี่ ไปครับอาหารเย็นวันนี้ สี่มัดแบก รอบเย็น รอบเช้ารอบเที่ยงโอ้ นี่เปีย มาดูทุกวันก็ขึ้นทุกวันแปลกที่ทางนี้แห้งนะครับผม ทางนี้แห้งทาง บ้านเชอรี่เปียกนะครับทางนี้ฝนไม่ค่อยตกถึงนะครับผม ทางนู้นตกหลายครั้งทางนี้ยังไม่ตกเลยนะครับ ถ้าดินชุ่มป่านนี้ยืดแล้วนะครับหญ้าเนี่ย ยืดแล้ว ค่อยๆปลูกก่อนก็ใหญ่ก่อนนะครับผม ตอนนี้ปลูกก่อนหลายวันก็ขยับไปเรื่อยครับ แล้วค่อยๆงอกตามมาครับผม เดี๋ยวเสร็จจาก ภารกิจมันสำปะหลังก็จะมานี่ต่อแล้วครับผม มาเข้าออกเข้าออกตรงนี้แหละไปไปมามานะครับผม อันนี้ก็เหลืออีกกี่วันนอนนี่ประมาณ 3-4 วันได้หมดตรงนี้ หมดมุมนี้เราก็ไปมุมนู้นนะครับผมหมุนเวียนนะครับ ก็อย่าปล่อยให้แก่มากนะครับแก่มากก็จะไม่ค่อยนั่นนะ กินอ่อนๆนี่แหละ กำลังดีกำลังดี นะครับผม โอ้นี่ พันธุ์หญ้าที่เราปลูกแล้ว ถมไม่เกิดแล้วงัดออกมา ในถุงนี่ เอามา ซ่อมนะครับไม่ใช่งอกในถุงนี้ เอามาซ่อมซ่อมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปปลูกรอบๆดูนะครับผมปลูกไปทั่วเลยแหละครับ ปลูกไว้ รอบๆ โอเคครับผมเดี๋ยวกลับบ้านกันเย็นแล้วไปหาเชอรี่กันครับ แล้วครับผม สี่มัด ถึงที่เรียบร้อย ตอนนี้ ท่านประธานกำลังจะอาบน้ำ บนบนบน บนหลังเร็วใส่หลังนี่ ยังไม่เปียกเลยบนทุก บนบน พอเปียกบนหลังนี่บน อีกอีก โอ้ย อาบเดี๋ยวจะฉีดให้นะครับผมเดี๋ยวฉีดรอบตัวให้ เดี๋ยวจะได้แช่เท้าต่อนะครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ